สวัสดีครับผม
นี่ ที่นี่มันโรงเรียน Friday นะจ๊ะ โรงเรียนชายล้วนที่หล่อที่สุดในประเทศไทย เอ๊ะ เดี๋ยว วันนี้คาบแรกพวกมึงพวกเธอมีสอบ พวกเธอมีสอบวิชาวิทยาศาสตร์ทั่วไปด้วยไม่ใช่เหรอ สอบตกแล้วจะหาว่าไม่เตือน แต่เห็นกับความน่ารักนะ ฉันจะบอกใบ้ข้อสอบหนึ่งข้อให้เธอก็ได้ ฟังให้ดีนะ ข้อนี้ เก้าสิบ คะแนน ปลาทองในฉากผมอยากมีโน่ ทำไมต้องเป็นปลาทองจงบอกความเชื่อมโยงมาค่ะ
มันง่ายมาก ไอ้ปลาทองอ่ะมึงมึงอ่ะน่ารำคาญชิบหาย เวลาแบบจะฟินฟินก็ตัดฉับฉับ ไม่ใช่ ก็มันน่ารักดี
ทุกคนครับ คนที่นั่งอยู่ทางนู้นนะครับ อยากรู้หรือเปล่าว่าปลาทองเขาเห็นอะไร
เราไปดูกันเลยครับ ไปค่ะ
แค่เราตัดเหตุผลทุกอย่างทิ้ง เราไม่คิดว่าเราเป็นอะไร สิ่งที่มึงอยากทำคืออะไร ผมอยากมีโน่
จะเชื่อเลยว่าที่พี่เห็นมาตั้งแต่เด็กๆน่ะ ตอนนี้มันพัฒนาขึ้นเยอะเลยนะ นี่ พี่ว่านะ ถ้าชาติหน้ามีจริง พี่อยากเกิดมาเป็นปลาทองในห้องน้องปุณอีกตลอดไป และตลอดไปเลยจ้าดาลิง
ว่านะคะ เราสองตัวเนี่ยเป็นปลาที่โชคดีมากๆเลยนะคะจะได้เห็นคนแม่กัน
ตัวแดงเลยกู
มึงแหละอายเขาหมดแล้วเนี่ย
อายทำไมล่ะจ๊ะแฟนทุกคน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่นี่ปุนโน่ตัวเป็นๆหรือนี่ นี่ฉันมาแย่งออกซิเจนปุนโน่หายใจอยู่เนี่ยจ้ะ นี่ก็อยากมีโน่นะรู้ยัง
ไปโน่นอยู่แบบฝรั่งเลย